สวัสดีครับผมอยู่กับเก่ง พี ซี Gamer ครับ แล้วก็นี่คือประตูคีโมเช่นเดียวกัน อี พี นี้คือ อี พี ที่ เจ็ดสิบแปด แล้วครับ ก็เส้นทางของเราก็ยังคงต่อเนื่องในการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ต้องการที่จะโชว์ฟอร์มแล้วก็ผลงานให้ดีที่สุดครับ เราติดทีมชาติโปรตุเกสด้วย แล้วก็ตอนนี้ต้องมาลงช่วยแมนยูในนัดที่สองกับความเชื่อมั่นของโจเซ่ มูรินโญ่ต่อประตูคีโมคนนี้ก็ยังมีเต็มเปี่ยมครับ <laughs> ก็หวังว่าจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับแมนยูอีกครั้งหนึ่งครับในการดวลกับเซาท์แฮมป์ตัน ต้องบอกว่าถ้าเขาไม่บุกประตูคนนี้จะบุกนะครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องการมาตั้งแต่แรกครับ ประตูต้องพังประตูได้ด้วยครับ ไม่มีกฎเท่าไหร่ที่ห้ามประตูออกไปนะครับ ฉะนั้นแล้วอย่าไปรอช้าในการที่จะมาเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมคนนี้ครับ อย่าไปกลัวเขาอย่าไปกลัวเขาสู้ต่อไป แต่ว่าเซาท์แฮมป์ตันรู้สึกว่าจะมาดีเหลือเกิน ไม่กลัวครับวันที่เราก็กระชากเลยครับแม่ใจเย็นๆเลี้ยงหนีไปก่อนริมเส้นริมเส้น วิ่งมาไล่แล้วครับ เอ ไอ โอ้โหเปิดมาเร็วมาก ล็อกมาแล้วไล่ใส่ด้วยขวาโอ้โหโดนเสียบซะก่อน ใครเสียบวะเนี่ย อิบราอิบรา อิบราอิบราช้ามาก โอ้เมื่อสักครู่เกือบจะได้ใส่เลยครับโดนเสียบซะก่อน แหม เปิดเกมมานี่ก็ได้บุกเหมือนกันเจ็บคอครับอาจจะพูดมากไม่ได้นะ ไงก็จังหวะเซฟก็จะต้องโม้เหมือนเดิม ไปวิ่งวิ่งไปชวนประตูฝั่งตรงข้ามมาเล่นกับเราดีกว่าครับ โอ้ใจเย็นๆ ใจเย็นไปยี่ นะครับมีผู้เล่นมากกว่าหนึ่งคนอยู่แล้วแมนยู มีประตูออกมาครับ วางโอ้อย่าวางยาวอย่างนี้สิ มูรินโญ่ นี่รู้ทันรู้ทัน รู้ทันด้วยแล้ววิ่งเติมเมมฟิสเตปายด้วย เอาละครับดักได้ กระชากมาอีกหลบไปอย่างนี้ลุยมา อ่ะครับมีการส่งให้เพื่อนยิงโอ้โหจะไม่ส่งอย่างนั้นส่งกลับหลังสิเมื่อกี้ โอ้โหครับนิดเดียวครับแม่ เติมเกมมาดีเลยครับเขาไม่บุกเราต้องบุกเขานะครับนี่คือศักดิ์ศรีของประตูคนนี้ อิบรา โอ้โห หนึ่งศูนย์เลยครับ อิบราฮิโมวิช เล่นกันยังไงครับเดี๋ยวดู ดูไม่ทันครับมาแล้วพลิกหนีได้นี่แล้วก็ยิงเร็ว โอ้โหเรียบร้อยเลยครับหนึ่งศูนย์นึกว่านำอย่างนี้เล่นเล่นชิวๆครับ ออกไปลุยต่อในเมื่อแมนยูนำอย่างนี้ เจอกับทีมที่ไม่แกร่งก็พอชนะได้ครับ แต่ผมก็อยากเซฟนะอยากโม้อยากโม้ ผมว่าเดเคอาร์นี้ต้องเตรียมย้ายย้ายทีมนะครับเพราะว่าแมนยูมีประตูดีๆอย่างผมเนี่ยคงไม่ต้องการเดเคอาร์แล้วครับ <laughs> หาเรื่องให้เขาด่าอีกแล้วเปิดข้ามมาเมมฟิสเมมฟิสยิงโอ้โห เดี๋ยวมารออยู่ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนเขาส่งให้เราอยู่แล้ว เอาเจอกันอะไรบอลดีชิปให้กับนี่ครับชิปให้กับ เดี๋ยวริบรินบรินดีดให้กับอิบรา โอ้โห ไปอยู่กับเฮเนซี่ดีกว่าครับไปชวนเขาเล่นเฮเนซี่ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนว่าไงเล่นด้วยกันมีประตูสองฝั่งครับอยู่ฝั่งเดียวกันด้วย ปล่อยครับปล่อยไม่เป็นไรมายืนอยู่กับประตูฝั่งตรงข้ามครับมาก่อกวนครับ นี่เราไปอยู่กับเฮเนซี่ครับเพราะว่าไปยืนบังเอาไว้ไม่ให้เฮเนซี่ได้ <laughs> ซุ่มครับซุ่มตัวจริงกระทิงแดง เข้าบอลหน่อยแมนยู ให้เขาผ่านไปได้นะเดี๋ยวเขายิงไกลนี่เอาเลยครับจังหวะนี้เบียดได้ ถ่ายเร็ว บราอิบรา มาเล่นเป็นกองหน้าเลยไหมเล่นแบบนี้ เข้าบอลหนักแน่นแข็งแกร่งอยู่แล้วตรงกลาง วนวนแล้วล็อกหนึ่งสองปั่นด้วยขวาอย่างนี้โค้งๆโอ้โหยิงโค้งไปหาโกเขาทำไมครับ เฮนดิซี่เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยไม่ใช่ดิ กาสติก้ามาเล่นด้วยกันไหม กาสติก้า <laughs> กาสติก้า โอ้ชวนเล่นไม่ออกมาเล่นครับ โอ้เดี๋ยวปลายไม่เกือบสองศูนย์ คือ เอ ไอ ไม่บุกแล้วก็ต้องบุก เอ ไอ ครับมันเป็นทฤษฎีที่ไม่มีโกคนไหนกล้าทำอยู่แล้วครับไปชวนฝ่ายตรงข้ามมาเล่นด้วย นี่ <laughs> อย่างหลอนครับ เดี๋ยวนี้ต้องระวังมันเปิดกว้างไปหน่อย เอนโดเย่ร้ายกาจด้วยคนนี้ แล้วก็พลิกกลับมาต้องถอยกลับมาก่อนครับจังหวะเขาบุกมาบ้างมันต้องมีจังหวะให้เขาบุกมาบ้าง จบครึ่งแรกนำอยู่หนึ่งศูนย์ครับก็ชิวๆนะสำหรับเกมนี้
Down, but far from out. We can come back from this, ladies and gentlemen. For sure we can.
มาลุยกันต่อ บายีวางข้ามมาถึง มาเซล ครับสปีดขึ้นมาช่วยเพื่อนร่วมทีม เปิดทิ้งเปิดขว้างออกครับแมนยู โอ้โหรอดักคนนี้ครับรอดักคนนี้ รอดักรอดัก รอดักครับวิ่งดักวิ่งดัก นี่เราอยู่ตรงกลางตรงกลางนี้เลยครับ ไว้ใจเพื่อนร่วมทีมว่าเข้าบอลได้อยู่แล้ว อุ้ยเกือบเข้าเห็นไหมเห็นไหม <laughs> โอ้ เดี๋ยวผมจะลองรออยู่แล้วกันนะไม่ออกไปแล้วเจ็บคอครับพักพูดมากไม่ได้ โอ้ยรอยไอบุกมานี่เมื่อไหร่จะ ถึงสักที แทบจะหลับรอเลยครับตอนนี้ อ้าวเสียบอลฟาเดฟี อิบราย้อนกลับมามาตา เปิดเปิดให้ใครครับควรมาตาอู้ ไม่ได้ลุ้นเลยครับ กว่าจะได้โม้แต่ละครั้งนี่มันยากเย็นซะเหลือเกิน ไปชวนกูฝั่งตรงข้ามเข้ามาเล่นด้วยเขาก็ไม่มาครับ บายี่ โอ้คิดว่าไม่ล้ำหน้าจะจ่ายให้ซะหน่อย อือหืออุตส่าห์จ่ายเร็วแล้ว ไม่เป็นไรครับเราออกไปทำประตูให้ได้ก็เป็นพอ ดีมากมงไปสวยมาเจ้า ก็เปิดให้กับอิบรา โอ้โห กาซานิก้าไม่กล้าออกมาครับ เปิดปุ่มใส่ครับเปิดปุ่มใส่ ไปเสียบเขาโอ้โห ใบแดงหรือเปล่าเนี่ย เหลืองครับแค่เหลือง ใจเย็นเนี่ยไม่เล่นอย่างนั้น เล่นยิ่งกว่านั้นอีก ขยันวิ่งไล่บอลด้วยขยันวิ่งไล่บอลด้วย โอ้โหหลอกวนหลอกเหรอ นี่ไงเดาใจถูกด้วยเห็นไหมล่ะโอ้ยนิดเดียว skill แย่งบอลยังไม่มี <laughs> speed ดีด้วยนะเนี่ยโอ้โหเมื่อสักเมื่อสักครู่ถ้าแย่งได้นะได้ยิงเลยนะเนี่ย โอ
Substitution on the field.
้ แหมอยากทำประตูครับเป็นประตูแต่อยากทำประตู
Number seven.
ว่าเขาไม่บุกมานะเราก็ต้องบุกเขา
Number seventeen.
รีดรีดมาแล้ว
Coming on the field. Number eighteen. Number twenty-three.
เจ็บคอครับเลยไม่ได้พูดมากนะต้องขออภัยด้วย พากเต็มที่ยังไม่ได้นะครับ เล่นยากไปเปล่า โอเค ไป ยกเข้าใน speed speed หนีอย่างนี้ ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะ จังหวะโยกอย่างนี้ เอามุมเปิดแล้วจะยิงอยู่แล้ว แต่ว่ายิงได้แล้วนะเมื่อสักครู่ โอ้ใบเหลืองใบเหลืองอยู่ใจเย็นใจเย็น ให้เขาตีเสมอได้ครับ โอ้ยทัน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 เอริกบายี่
Two added minutes has been indicated.
ต้องอย่างนี้สิ ไป อิบรา อิบราเราอยู่ ส่งให้ยิง โอ้ยติด ติด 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 โอ้พูดมากไม่ได้นะ ต้องขออภัยด้วยครับ
Unlucky lads.
ก็ชนะไปหนึ่ง ศูนย์นะครับโอ้ประตู
Let's hope the weather on next time.
สี่จุดศูนย์ ห่วยแตกมากฟอร์มประตูเกมนี้ แปดสิบสี่เหมือนเดิมครับ จะโดน drop ไหมเนี่ยเกมต่อไปเนี่ยลุ้นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ตอนนี้เป็นการจับฉลากศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ แมนยูอยู่กับบาร์ซ่าลียง แล้วก็อะไรเนี่ย อาร์เตลัส ทิโปลิส สายเดียวกับบาร์ซ่า โอ้โห แล้วก็ประกาศรางวัลยอดเยี่ยมครับ เป็นของคริสเตียโนโรนัลโดครับ โอ้โห นี่ก็รับไปแล้วกันพี่โด โรนัลโดเขาได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของยุโรปไปครองครับ มีการจับฉลากออกมาแล้วในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ ก็เดี๋ยวนะ เฮ้ย วันที่หนึ่งนี่คือเซ็นสัญญาใช่ไหม เวสต์แฮมเลยครับ เวสต์แฮม เวสต์แฮม เซฟไว้ก่อน อืม มันผ่านเกมนี้ไปแล้ว เจ็บคอครับพูดเสียงดังไม่ได้ ขออภัยด้วยนะครับ อ๋อ เดี๋ยวนะ โอเค ความเชื่อมั่นลดลงมาเห็นไหมครับ จาก แปดสิบสี่ และ แปดสิบสอง เห็นไหม แล้วก็ร่างกายไม่ฟิตด้วย ไม่รู้ว่าเกมต่อไปจะได้ลงเป็นตัวจริงไหม อ่ะ เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ